เอาละฮะครับสวัสดีนะฮะวันนี้มาอยู่ในเกม Star Wars Go มิชาชิอะไรสักอย่าง Go นะฮะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับตัว หมายเลขสิบแปดเป็นตัวละครที่ผมใช้เล่นในคลิปก่อนหน้านะฮะแล้ววันนี้ก็จะมารีวิวย้อนหลัง พอรีวิวย้อนหลังเสร็จแล้วก็จะไปรีวิวย้อนหลังอีกตัวละครหนึ่งอีกสองตัวละครที่เหลือแล้วก็จะบ๊ายบายเกมนี้อย่างเป็นทางการนะฮะจะไปโหลดเกม พี ยู บี จี กลับมาเล่นในเกม พี ยู บี จี โอเคเราก็มา มารีวิวตัวละครกันเลยดีกว่านะฮะโดยตัวนี้ฮะก็มีการท่าพุ่งปกติครับทุกคนมีฮะทุกตัวละครมีพุ่งกระโดด dash นะแล้วก็โจมตีปกตินะแค่กดโจมตีธรรมดาเฉยๆนะฮะไม่มีอะไรเพิ่มเติม ก็โจมตีแบบเมื่อกี้เลยนะครับผม เสียงเป็นไรวะ โอเคอันนี้คือการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็กดโจมตีครับก็จะเป็นการเหวี่ยงดาบเพื่อกระแทกเข้าไปในตัวละครนะครับแล้วก็กระแทกปุ๊บแล้วก็ตัวละครอีกฝ่ายก็ศัตรูก็จะล้มลงนะครับต่อมาก็กดถอยหลังแล้วก็โจมตีนะก็จะมีเอฟเฟกต์ภาพประมาณนี้เลยนะครับก็เป็น skill ที่แรงขึ้นนะฮะการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งนะครับต่อมาก็คือ เอ่อวิ่งไปทางซ้ายทางขวานะฮะแล้วก็กดโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นการโจมตีต่อเนื่องสองครั้งสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างรุนแรงแต่ก็ไม่ไม่รุนแรงเลยขนาดนั้นนะครับ แล้วต่อมาฮะก็จะเป็น skill ยิงนะฮะถ้ากดซ้ายขวาหรือเดินหน้าก็จะเป็นการยิงปกตินะฮะแต่ถ้ากด วิ่งมาข้างหลังแล้วก็กดยิงนะฮะจะกลายเป็นตั้งป้อมยิงนะครับแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วถ้ากดถ้ากระสุนหมดก็จะกด reload ก็กดอีกครั้งเพื่อเป็นการ reload กระสุนนะครับต่อมาก็คือ skill ยิงปืนรัวฮะเป็นการยิงปืนรัวสามนัดแล้วทำให้ศัตรู ล้มลงนะฮะแล้วก็ skill นี้ฮะเป็นการที่ เหวี่ยงดาบขึ้นดาบออกไปเมื่อกดหนึ่งทีก็จะ dash ไปแล้วก็เหวี่ยงดาบออกขึ้นดาบไปสามครั้งนะครับถ้ากดหลายทีก็ dash หลายครั้งนะแล้วถ้ากดโจมตีปกติตามมาอีกครั้งก็จะกลายเป็นโจมตีแบบนี้นะครับเป็นการฟันดาบฟังเฟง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  ทำการโจมตีห้าหกครั้งรวดนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอเคต่อมาก็เป็น combo นะกด skill โจมตีแล้วก็กด skill ยิงปืนแล้วก็ได้ combo ท่าบูมแมลงนี้ฮะเป็นทอร์นาโด ต่อมานะฮะก็เป็นท่า combo อีกหนึ่งท่านะครับโดยการกดโจมตีปกตินะครับไม่ว่าจะเดินทางไหนแล้วก็กดเอ่อท่าขึ้นดาบครับมันก็จะเป็นการงัดศัตรูขึ้นมาแล้วก็ เฟี้ยงศัตรูเอ่อฟันศัตรูลงกับพื้นนะครับต่อมา skill สุดท้ายนะครับแล้วก็กดโจมตีธรรมดากดหนึ่งจุดองศามาแล้วก็กด อ่าท่างัดท่า ฟันดาบไปนะครับแล้วก็จะทำให้เกิด combo เมื่อสักครู่นี้ฮะต่อมานะครับอันนี้เป็นท่า ultimate นะฮะสุดท้ายเมื่อเราเก็บ stack ครบ ห้าสิบนะครับแล้วก็กดไปเลยฮะ กดก็ที่กดจู แล้วจากนั้นก็กดโจมตีไปนะก็เป็นการปล่อยคลื่นดาบที่รุนแรงมากนะแต่ วงการโจมตีค่อนข้างแคบนะฮะไม่รู้จะโจมตีโดนหรือเปล่าส่วนมากก็โจมตีไม่โดนนะครับโอเคครับโดยตัวละครหมายเลขสิบแปดทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะฮะเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไง โอเคนะฮะกลับมาอยู่ในเกมนะฮะแล้วก็จะมากด เพื่อไปเล่นกันเลยนะฮะในโหมดแรงเพราะว่ากดในโหมดไหนมันก็เจอแค่มันแค่ เอ ไอ นะฮะไม่เจอมนุษย์สักทีในโหมดสองสองผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ส่วนมากคนเล่นในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นคนเล่นในโหมดหนึ่งวีหนึ่งเยอะกว่าสองวีสองนะฮะเท่าที่เล่นมา โอเคเรามาเริ่มเกมแรกกันเลยนะฮะมาดูกันว่า จะเป็นยังไง เจอกันโอเคเราเจอ ตัวละครที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้อันตรายขนาดนั้นสามารถสู้ได้แล้วก็เปิดฉากด้วยการโจมตียิงไปก่อนครับ แล้วก็ dash แล้วก็สไลด์มาด้านข้างนะฮะโดยการใช้โหมดการบินนะแล้วก็วิ่งเข้าไปโจมตี กดอีซ้ายแล้วก็วิ่งเข้าตอนสาม เริ่มพังหมดแล้วโอเคเราเล่นดีกว่านะถ้าถ้าพูดไปเล่นไปอาจจะไม่มีสมาธิอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็กดไปกดโจมตีแล้วก็กดฟันไปเรื่อยๆแล้วก็แค่กดอะไรไปเรื่อยๆเราใช้ท่าต่างๆเราไม่อยากพูดชื่อท่าเท่าไหร่เราเป็นคนแล้วตัวละครเป็นผู้หญิงแต่เราพูดชื่อท่าไปมันรู้สึกแปลกๆนะแล้วก็โอเคแล้วก็ฟันไปปกติโดยเครื่องนี่งัดมันเข้าไปแล้วก็โจมตีกลับมาอีกรอบโอ้โหนี่เราต้องพูดแบบนี้ตลอดเลยเราไม่พูดได้ไหมอ่ะขอไม่พูดได้ไหมให้ให้เกมมันเล่นไปเลยเต้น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  เลยแล้วกันนะโอเคเราเปลี่ยนโหมดมุมมองมันสู้กับอีกคนนะฮะคนที่ขาวตัวบึ้มบึ้มที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะฮะโอ้โหเขาปล่อยจรวดมาแล้ว อู้เรากดอันติสวนเข้าไปแล้วก็เพื่อนเรามารับนะฮะไม่อยากจะเชื่อเลยเพื่อนเราโดนไปเต็มเต็มไฟศัตรูไม่โดนเลยสักคนนะคือเราสามารถจัดการเพื่อนตัวเองได้ด้วยนะมันมันมันทำได้จริงๆมันแค่ไม่ล็อกเป้าเราสามารถยิงเพื่อนฟันเพื่อนได้ปกติเลยแต่มัน เพื่ออะไรเราไม่เข้าใจ โอเคเราก็มาปุ๊บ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 แทงมาแทงมา จากนั้นก็ยิงแล้วเราก็ เออสิ้นชีพไปอีกหนึ่งชีวิตนะฮะตอนนี้ดูสกอร์บนหลอดบนซ้ายนะฮะข้างบนซ้ายมือ ว่าเราอาจจะแพ้ก็ได้นะฮะถ้าเราเสียตัวละครเรา เรียกร้องเพลงไปนะแต่ถ้าเราจัดการได้หนึ่งสักหนึ่งคนแล้วก็จะมีสิทธิ์ชนะแล้วก็จัดการไปฮะเลือดตัวละครตัวนี้ฮะเหลือครึ่งหลอดแล้วก็ขอจัดการไปเลยแล้วก็เพื่อนปิดฉากไปแล้วเรียบร้อยเราไม่ได้โชว์ที่อะไรเลย เยี่ยมจริงๆเยี่ยมมากๆเยี่ยมไปเลยโอเคเพื่อนเก่งมากเลยนะฮะ ตัวนี้หมายเลขสิบแปดกับตัวเมื่อกี้ก็ เป็นตัวละครที่คล้ายๆกันเลยนะ หรือว่าก็อืม มันคล้ายกันนะแต่เมื่อกี้ตัวละครแจกฟรีอันนี้ก็เป็นตัวละครที่ไม่แจกฟรีแต่มันมันคล้ายกันนะมันมี prototype ด้วยกันหรือเปล่าเกมมาแล้วแต่ที่แล้วก็ชนะไม่ได้ เอ็ม วี พี อันนี้ก็มาเริ่มตามใหม่เลยนะฮะ โอเค let's go เรามาเจอตัวอันตรายนะที่เป็นเหมือนเหมือนกับบลาบาทอสในเกมกันดั้มนะฮะนี่คือบลาบาทอสในเกม Star Wars Girl อะไรสักอย่างเราพูดชื่อเกมไม่ถูกสักรอบเยี่ยมจริงๆ โอเคแล้วก็สู้กับโอ้ดูสิดูสิเขามาทางที่นี้กำลังขวดอากาศอยู่น่ากลัวจริงๆเลยนะฮะแล้วเราก็โดนเพื่อนสวนหา ตัวละครที่เพื่อนเล่นนี่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะโหดนะฮะแต่ก็สามารถทำลายเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากจริงๆแล้วก็ขอสู้กับบอททอไปก่อนนะครับฟูฟูเป้าอะไรเนี่ยภาคอะไรก็ไม่รู้โอเคเราโดนบอททอสวนเราไม่กดโล่เลยเราโจมตีแล้วเราก็โดนโอ้โหโดนบอททอกระทืบนะฮะมันมันชื่ออะไรไม่รู้แต่เราขอเรียกมันปลาบอททอแล้วกันนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าเป็น เอ ไอ นะฮะถ้าถ้าเป็นมนุษย์จริงๆนี่มัน เราสู้ไม่ไม่ได้แน่นอนรู้สึกว่ามันสู้ไม่ได้โอเคเรากดป้องกันแต่มันวิ่งหนีเรา กดโล่แล้วมันวิ่งหนีเยี่ยมจริงๆโอเคเราโดนอีกตัวละครหนึ่งสวนทางมาฮะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมายุ่งเรื่องชาวบ้านเพื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วเลือดเราก็เหลือน้อยเราก็ขอสู้ใจจะขาดนี่แล้วเราก็วิ่งนะฮะวิ่งเข้าไปรับ skill เพื่อนแล้วก็โดน skill ศัตรูเยี่ยมเลยเพื่อนนายยิงไม่โดนไม่ดูฉันเลยโอเคนายลาฉันไปด้วยเยี่ยมจริงๆเพื่อนนายเยี่ยมจริงๆเลย โอเคเรากลับมาสู้กลับมาสู้กับบาบาทอสแล้วฮะบาบาทอสกลับมาเลือดเต็มแสดงว่าเพื่อนจัดการบาบาทอสไปด้วยแล้วก็จัดการตัวที่เราออกไปด้วยโอ้โหลาดได้สุดยอดมาก เยี่ยมนะฮะโดนลอบสังหารนะฮะโดยที่ผมไม่ได้ทันตั้งตัวโอเคขอกลับมาสู้บาบาทอสเพื่อจะแก้แค้นอุ้ยเลยมีคนเหลือนิดเดียวเองขอ สู้ได้ไหมเนี่ย รู้สึกว่ามันน่าโอเคเราเปลี่ยนตัวเรามาสู้กับนี้ดีกว่าเลือดมันช่างหน้าหวานฉ่ำแล้วก็อืมชนะเรียบร้อยนะฮะผม เป็นชัยชนะที่สวยงามนะฮะเรามาดูกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี ว่าระหว่างคนที่ลาดกับคนที่ เล่นจริงๆนะฮะโอเคเพื่อนเพื่อนน่าจะเล่นจริงเพื่อนไม่ได้ลาดเราขอโทษเพื่อนเก่งมากเลยฮะ เพื่อนเพื่อนทำไมได้แต่คนใช่อย่างเงี้ย อยากฉันก็อยากเล่นเหมือนกันนะ โอเคมาดูแต้มกันหน่อยว่ามันห่างกันมากขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ห่างกันนะมันห่างกันแค่สามร้อยเองอะนายลาฉันนายนายโจมตีฉันด้วยโอเค โอเคมาเริ่มกันตามใหม่ฮะโดย ตัวละครของเพื่อนไปอยู่ฝ่ายศัตรูแล้วฮะก็ถือเป็นเรื่องดีนะฮะขอให้จัดการกันเองแล้วกันนะฮะเราขอสู้ณตรงนี้อีกทีเดียวแล้วกันกับแม่มดเพื่อนจากจัดการเอ่อบุคคลสีม่วงที่เป็นดอกบัวตูมตรงนั้นด้วยโอเค เราคิดว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่โหดนะเราได้เวลาลุมนะฮะลุมตัวละครตัวนี้ก่อนดีกว่านะฮะ เพื่อนมีมือที่ยักษ์ใหญ่นะส่วนเราก็มีดาบที่ฟัดแกว่งไปมาแล้วก็ขอทำการลุมนะฮะ ทำไมมันใช้ skill สกัดได้ตอนที่เราโจมตีแต่เวลาเราโดนคนอื่นโจมตีเราไม่สามารถใช้ skill อะไรสกัดได้เลยเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันคือความขี้โกงของตัวละคร rank สีทองเหรอเราตัวละครหมายเลขสิบแปดตัวนี้เป็น ตัวละคร rank สีม่วงนะฮะก็ไม่ได้ tier สูงสุดแต่มันเป็นตัวละครที่เก่งนะเพราะมันสามารถ up โดยที่ไม่ต้องเติมนะฮะสายฟรีค่อนข้างชอบนะฮะตัวละครตัวนี้ โอเคแล้วยิงไปอืมเราล้างแค้นนะจากจากตาที่แล้วค่อนข้างหงุดหงิดนะฮะโดนลาดบ่อยนะฮะโอเคแล้วก็ขอจัดการหน่อยละกันแล้วก็มา สู้กับคุณแม่มดตั้งแต่ต้นเกมนะคุณไม่ได้ เป็นคู่คู่ ศัตรูที่เราควร ยังเกรงนะฮะเราขอสู้แบบ ชิวๆนะฮะคุณแม่มดแต่เวลาจัดการแล้วฝ่ายตรงข้ามเสียเลือดไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะคุณแม่มด อุ้ยเขาเสียเลือดค่อนข้างเยอะเหมือนกันดีกว่าโอเคเรากด ulti เราขอกด ulti ขอใส่เน้นๆที่หน้าเลยโอเคแค่นี้แหละสบายใจละไม่มีอะไรมากอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณแม่มดเลือดน้อยเราขอยิงคุณแม่มดแล้วกันนะ ยิงยิงไปเรื่อยๆโอ้โหกด ulti ไฟมันตัว ulti เอ้ยแล้วเรากดโจมตีด้วยดาบทำไมเราทำไมเราไม่ยิงเอ้ยเราใช้ขึ้นกระแทกโอ้อ่ะเยี่ยม เออเราเราเราโดนรอบโจมตีเนี่ยเนี่ยเราเรากด skill ขัดไม่ได้ทำไมคนอื่นเขากด skill ขัดได้เราขอยิงตัวนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็ชนะนะฮะ ไม่เข้าใจจริงๆเกมนี้ตัวละคร rank S ดีกว่า rank ตัวสีทองดีกว่า rank สีม่วงอย่างนั้นสินะ ฮ่าพี่ เอ็ม วี พี เป็นไงล่ะผมน่ะแข่งอยู่แล้ว โดยหมายเลขสิบแปดก็เล่นทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าพร้อมกับตัวละครตัวอื่นที่ผมได้เล่นไปในบันทึกความทรงจำนะครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย จ้าไว้เจอกันใหม่คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้แหละบ๊ายบายครับ